มื้อนี้วันที่ 29 กรกฎาคม 2565 นะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านอุไรวรรณ พัดภักดิ์ พร้อมด้วยผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลประจำหมู่บ้าน พร้อมด้วยคณะกรรมการหมู่บ้าน พี่น้องชาวบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ 12 ตำบลหนองแวง อำเภอกุดรัง มหาสารคามนะครับ ก็ได้ร่วมมือกันทำความสะอาดอ้อมบ้านนะครับ อ้อมบ้าน อ้อมบ้าน โดยร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกุดรังนะครับ อ้อมบ้านอ้อมสานำสา ครับ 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 สายไงบ่สายบัว เตี้ย ว่าสิได้ลงเอาไปแกงเทปลาจัก 10 สายเตี้ย บักหอยเชอรี่มีวะ แล้วจะหวยโอ้ ไปนำกันเดี๋ยวผมจะไปจะเข้า เดี๋ยว จะพาไปใส่เด้อ ถ้าจะกินข้าวกินน้ำแล้วจะค่อยออกไปนำกัน สิไปนำจะเข้าอยู่ ไปมุดเอาจะเข้าอยู่ ขึ้นรถผมไปก็ได้ ไปมุดเอาจะเข้าพอได้
บ่ได้มุดยากครับ เอาวาตามิ มันก็ย่างเอานำ
วาตามิเอาใส่
วาตามิ
วาตามิถุงปุ๋ย
ครับ
พ่อกินข้าวแล้วจะค่อยอัน โอเค เดี๋ยวจะเฝ้าหนีผมเด้อ ไปด้วยกันจะเข้า
แต่ว่า งัวกับอยู่ทางนาพุ่นล่ะครับ เป็นตาได้หนีได้บ่ไหวอ่ะ
กางเกงยีนเสื้อสีเทาเหลือง หมวกดำ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านอุไรวรรณนะครับ นำทีมลูกบ้านบ้านโนนสมบูรณ์หมู่ที่ 12 มันมีแต่หนามเลยเนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ทุกปีเลยเนาะ
แม่น มันเกิดขึ้นแล้วเนาะหัวหน้า จังหวัด
สรุปแล้วว่าเทิงดีเทิงบ่ดี
ฮะ บ่แม่น มันบ่คือสิดินเด้ ตัวนี้หยังบ่
เทิงดีเทิงบ่ดี
เออ
บ่ดีก็คือหนาม เบิ่งยากเอายาก
เออ
ดีก็คือปลาได้ลี้ได้อาศัยเตี่ย คันสิจัดการได้เรียต้อง บักจกไงขอนเหงาเลยเนาะ
แม่น
ขอนเลี้ยงหนาเลย
เอาพ่อนั่นมา มัน ยายยายยายบัดนี้มัน
เพราะว่ามันฮากมันสิบ่ใหญ่ปานใด บ่แข็งปานใดดอก
ไฟดูดเลย
ได้หยังกินแน่แม่ครัว
สวัสดีค่ะ ดีใจมากที่หัวหน้าสังเวียนค่ะออกมาช่วยค่ะ
ได้หยังกินแน่ ตอบให้ตรงคำถาม
กินขนมจีนค่ะ มี
ขนมจีน ขนมจีนเตี้ย
ขนมจีน
ขนมจีนแล้วก็หมก
ค่ะ เชิญนะคะ
หมกหยังนี่ หมกเขียดเตี้ย
เขียดค่ะ
หมกหนู หมกกบ โอ้ อาหารตามธรรมชาติ ห้วยแคนโนนสูง
ค่ะ ห้วยแคนโนนสูง โนนสมบูรณ์นะคะ
ก็โนนสมบูรณ์ ห้วยแคนโนนสูง โนนสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์
หกหมู่
อันนี้เป็นขยะ อีกต้นหนึ่งพอพี่ ต้นนี้เสียบ เสียบด้ามต้น
โทษด้วย โอ้ย พอ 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 โทษ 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 โทษนะคะ ขอโทษนะ
ต้นหนึ่งผู้เฒ่า มาผู้เฒ่า อีกต้นหนึ่ง เอาดินกดเงิน ไปบ่ อันนี้ต้น
โอ้ย ใส่ฟองน้ำมันก็น้ำ มันแล้วมันไปลองเข้าไว้เลย
สามต้นได้ไม่แถวนี้ดอก